ส่วนเรื่องของสภาพอากาศค่ะคุณผู้ชมชุ่มฉ่ำกันหนักมากกทมและปริมณฑลเมื่อวานนี้
อืม
ทั้งลมทั้งฝนเลยนะคะบ้านไบร์ทแถวแถวประชาชื่นเนี่ยหูยลมแบบ แรงมากมีภาพหลายจุดเลยค่ะในกทมประดิษฐ์มนูธรรมมีคนโพสต์ภาพบอกกลัวแล้วจ้าไหนถ้าภาพจากทวิตเตอร์จะขึ้นมาเนี่ยนะคะ บอกกลัวแล้วจ้ามาตอน 6:30 คือเหมือนกับขู่คำรามมาเลยเนี่ยค่ะแล้วมาทั้งลมทั้งฝนนะคะ นั่น มีเปรี้ยงลงมาด้วย อ้าวส่วนเอกมัยนี่ก็เป็นจุดนัดหมายเลยค่ะฝนตกเมื่อไหร่น้ำท่วมรอระบายท่านนี้เนี่ยเขียนเข้าไปที่จสร้อยบอกว่าเอกมัยรอการระบายทั้งรถทั้งน้ำ <laughs> คือรถมันติดไงพี่ไข่
ใช่
เวลาฝนตกนะ
ครับ
อ้าวอีกจุดหนึ่งก็เอกมัยเหมือนกันค่ะบอกน้ำรอระบายเป็นช่วงๆเมื่อวานตกช่วงเย็นๆเลิกงานพอดีนะคะกทมก็เลยรถติดกลางซอยรามคำแหง 26 ช่วงเกือบทุ่ม ลมแรงจนเสาไฟฟ้าเป็นอย่างนี้เลยค่ะคุณผู้ชมเอียงเลยนะคะ ไม่แน่ใจเช้านี้ซ่อมแซมแล้วหรือยังรามคำแหง 26 คุณผู้ชมจะแจ้งข่าวบอกกล่าวกันเข้ามาหน่อยก็ได้วันนี้ก็ยังมีฝนตกเยอะอยู่นะคะ 60-70% ของพื้นที่ค่ะภาคเหนือเนี่ย 70% ภาคตะวันออกก็ 70 ภาคใต้ฝั่งตะวันตกรวมถึงกรุงเทพปริมณฑลวันนี้ก็ 70% ของพื้นที่ค่ะส่วนอีสานกับภาคกลางวันนี้
อืม
60% สูสีนะคะทั่วทุกภาคของประเทศวันนี้ยังชุ่มฉ่ำอยู่ค่ะ
ครับ นี่คือภาพสดจากกล้อง Tower Cam ของช่อง3อาคารมาลีนนท์เช้านี้กรุงเทพมหานครช่วงเช้าท้องฟ้ายังดูก็แจ่มใสแต่ก็อึมครึมนิดหน่อยนะครับ
ใช่เมื่อคืนตกทั้งคืนตอนที่มาก็ยังแบบโปรยๆลงมานะคะมีปรอยๆ
อืม ครับ เช้านี้เผื่อเวลากันด้วย